บัณฑิตนิลกาฬตอนที่51ดินแดนโฉมสะคานสตรีงามชุดดำกล่าวว่า นี่ออกจะอำมหิตไปแล้วเราเห็นว่ายังคงปลดปล่อยมันไปเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่ามี่เนี้ยอันใดเรียกว่าอำมหิตท่านไฉนเปลี่ยนเป็นเมตตาการุณขึ้นมาครั้งกโนนท่านยังฆ่าคนโดยมิกระพริบตากระทั่งรอยยิ้มยังไม่สลายคายหากเห็นว่ามันสง่างามเกินไป ก็ให้ความหมดจดสะดวกได้แก่มันด้วยฝ่ามือเดียวคงใช้ได้แล้วกะมัง สตรีงามชุดดำสาวเท้าเคลื่อนกายทั้งที่ไม่ยินยอมปากกล่าวว่า เราขอคอยตามท่าน เต็งหาวแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอจับตาจ้องมองสตรีงามชุดดำเคลื่อนใกล้มา รวบรวมกำลังดิ้นรนตามสัญชาตญาณแต่ต้องประสบความผิดหวังภายใต้การคร่ากุมจากสตรีชรานั้นไม่อาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย แม้มีพลังฝีมือสูงล้ำสุดยอดตอนนี้กลับกลายเป็นลูกแกะรอคมดาบสตรีงามชุดดำก้าวชดช้อยทีละก้าวขณะห่างจากเต็งเฮาห้าเฉีย จึงหยุดยั้งชะงักร่างลงเต็งเฮาเบิงตาแทบฉีกขาดกล่าวว่า ท่านกล้าลงมือจริงๆสตรีงามชุดดำแย้มยิ้มอย่างหยาดเยิ้มกล่าวว่า น้องเรายอมรับชะตากรรมเถอะไม่ใช่เจ้เจ๊อำมหิตหากแต่ถูกสถานการณ์คุกคาม เต็งเฮาสมองพองโตแทบระเบิดถลึงจ้องมองสตรีงามชุดดำอย่างขุ่นแค้นสตรีงามชุดดำทอดถอนใจกล่าวว่า ช่างไม่อาจตัดใจจริงๆแต่เราก็ไม่มีหนทางเลือกเลยตัวประหลาดเสียงกวงงักร้องดังๆว่ามีเนี้ยอย่าได้เห็นบุรุษรูปงามก็บังเกิดจิตลันจวนอย่างพร่ำพรอดบอกรักใดกับคนคราใกล้ตายสตรีงามชุดดำพันตวาดว่า ปล่อยมันถอยห่างไป สตรีชรานั้นคลายมือออกดีดกายถอยไปวาเศษสตรีงามชุดดำพันรวบร่างเต็งเหาหนีบไว้ที่ซอกแขนผิวว่าไปดุจสายฟ้า ตัวประหลาดเสียงกวงงักตวาดเสียงเกรี้ยวกราดนางแพทย์สยาเจ้ากา ตะปบขวากระโหลกศีรษะขึ้นอันหนึ่ง สะบัดเวียงฟ้าอากาศไปร่างกษัตริย์พุ่งติดตามไปอย่างว่องไว เต็งเฮาสำนึกว่าต้องตายแน่นอนคิดไม่ถึงว่าสตรีงามชุดดำกลับดำเนินการเช่นนี้ทันใดนั้น บึ้ม เสียงระเบิดดังกึกก้อง จากนั้นเป็นเสียงสตรีชราแผดร้องอย่างโหยหวน สร้างความสยดสยองขวัญแก่ผู้ได้ยินจนวิญญาณระลิก พร้อมกับการลวดตะเบิงที่รวดเร็วดุจประกายไฟ เสียงแผดร้องห่างหายไปทุกขณะ จวบจนไม่ได้ยินอีก สตรีงามชุดดำวิ่งตะบึงพางพึมพำว่า เล่าจุยเฮียงกับประสบภัย นับเป็นที่น่าสมเพชนัก พอลงจากยอดเขามาไม่นานนัก ก็เข้าสู่ทางหุบเขาสายหนึ่ง แสงจันทร์ถูกผนังลาดชันบดบังในหุบเขา มืดมัวสลัวตา สตรีงามชุดดำเก่งลมปานถ่ายทอดคำสั่งไป ระวังศัตรูรุกราน หน่วยลาดตระเวนด้านนอกตะเตรียมพร้อม เปิดกลไกทั้งมวลออก เต็งเฮาใจสับสนยุ่งเหยิง ไม่อาจคาดคำนวณวาระสุดท้ายได้ เพียงแต่เมื่อสามารถรักษาชีวิตไว้ ยังมีหนทางดิ้นรนหลุดรอดอยู่ เมื่อผ่านทางภูเขาอันมืดครึ้มและยาวเหยียดมา เบื้องหน้าสายตาเป็นผนังผา ตั้งตะงานขวางหน้าไม่มีหนทางผ่านได้ สตรีชุดดำชะงักร่างลง หันหน้าหาชะง่อนหินก้อนหนึ่งปากเอื้อนว่า ถ้ำยั่งยืนนาน รีบเร่งเปิดออก ลาตีปลอดภัยกับพร้อมชัยชนะ ก้อนหินอันราบเรียบนั้น เลื่อนเปิดออกช้าๆ ปรากฏเป็นถ้ำกว้างยาว8 เชี้ยแห่งหนึ่ง สตรีงามชุดดำสาวเท้าเข้าไป ปากถ้ำก็เคลื่อนปิดเข้าหากันดังเดิม สตรีงามชุดดำยื่นมือกดไปบนผนัง ประกายมุกอันนวลตาแต่สุกใสสว่างกลุ่มหนึ่ง พันศาสตร์กระจายออก จนเส้นทางภายในถ้ำสว่างไสว สตรีงามชุดดำวางร่างเต็งเฮาลงกล่าวว่า พวกเราค่อยๆเดินเหินเถอะ เมื่อบรรลุถึงขั้นนี้ เต็งเฮาทราบว่า ดิ้นรนแข็งขืนก็ไร้ประโยชน์ ดังนั้นไม่กล่าวอะไร สาวเท้าตามติดอยู่ด้านหลังของนางไปได้7-8 วา เบื้องหน้าสายตาพันกระจ่างวูบ ปรากฏเป็นห้องศิลาอันกว้างขวาง ตกแต่งอย่างงดงามภูมิฐานหลังหนึ่ง ดาวนีชุดดำสองนางดาหน้าออกมา พากันน้อมกายคารวะ กล่าวอย่างนอบน้อม น้อมต้อนรับเสียนจื้อ เทพธิดา สตรีงามชุดดำเพียงยกมือขึ้นรับคารวะ ก้าวยาวๆก็ห้องศิลา โดยไม่ชะลอชะงัก ได้ผ่านประตูบานหนึ่ง รถเลี้ยวสู่เส้นทางเดินอันสะอาดสะอ้าน สองฝ้าข้างทางเดิน ห้อยม่านไข่มุกไม่น้อย ดูท่าล้วนเป็นห้องศิลา ตลอดลายทาง ประกายมุกสาดแสงนวลใหญ่ หากไม่เงยหน้าขึ้น ยังเข้าใจว่าเป็นเวลากลางวัน ไม่นานให้หลัง มาถึงหน้าห้องศิลาวิจิตรโอฬารหลังหนึ่ง ตกแต่งประดับประดาดุจห้องโถงของเศรษฐีมีทรัพย์ สตรีสาวชุดดำอายุ20เศษนางหนึ่ง ถลันวูบมา น้อมกายลงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เซียนจื้อกลับมาแล้ว สตรีงามชุดดำส่งเสียงดังอือกล่าวว่า สู้หุนทำความสะอาดห้องรับแขก จากนั้นจัดเตรียมสุรา สตรีสาวนามสู้หุนรับคำล่าถอยไปด้านข้างดวงตากลับจ้องจับมายังเต็งเฮาอย่างจดจ่อสตรีงามชุดดำโคมี่เนียเบื่อหน้ามาแย้มยิ้มกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว น้องเราเข้ามาเถอะเต็งเฮาหน้าเคร่งเครียดเย็นชาติดตามเข้าไปโดยไม่กล่าวอะไรคำหนึ่งในใจที่นี้มีสวนละไม้เกาะและพัสมะธุลีอยู่บ้างกลับกลายเป็นซีกโลกอิสตีดินแดนบุผางามเพียงแต่เกาะไร้พัสมะธุลีมีตัวกอและเด็กรับใช้หงจือสถานที่นี้น่ากลัวมิมีบุรุษเพศแม้สักคนเดียว เมื่อเข้าสู่ห้องโถงสตรีงามชุดดำผายมือกล่าวว่าเชิญนั่งเต็งเฮาก็ไม่ถ่อมตนสุดกายนั่งลงสตรีสาวนามสู้หุ้นเสนอน้ำชามาจากนั้นก็สู่ประตูข้างคาดว่าเป็นความสะอาดห้องรับแขกแล้ว สตรีงามชุดดำยกถ้วยน้ำชาขึ้นแย้มยิ้มดุจบุผาเบ่งบานกล่าวว่า นี่คือชาเพกล้อชุนซึ่งงอกเงยในภูเขาเราเป็นพิเศษมีรสหอมหวนกลมกล่อมชุ่มคอยิ่งเต็งเฮามีคุณสมบัติของซือแปอยู่ยามคับขันจวนเจียนหาสับสนวุ่นวายจิบน้ำชาคำหนึ่งกล่าวว่า รสชาติชุ่มคอนัก น้องเรามีอายุเท่าใด คำน้องเราออกจะใช้ไม่ถูกต้อง อ้อเราลืมเลือนว่าท่านเป็นนักศึกษาพเนจรเสี่ยวเฮียบอายุเท่าใดแล้ว เต็งเฮากล่าวเสียงเย็นชา20 ปี เป็นวัยอันเหมาะสมนัก คำวัยอันเหมาะสมทำให้เต็งเฮาหน้าร้อนผะผ่าวรอบด่าในใจไร้ยางอายนักพางเพ่งตากล่าวไป ได้ยินผู้คนเรียกหาท่านเซียนจื้อ มิผิด เซียนจื้อฉกฉวยโอกาสที่ข้าพเจ้าเพิ่งฟื้นคืนสติลงมือทำร้ายคร่ากุมมาที่นี้มีคำแนะนำใดจะสั่งสอนสตรีงามชุดดำหัวร่ออย่างเร้นลับกล่าวว่า บัดนี้ไม่สนทนาถึงความนี้รอสักครู่พวกเราดื่มสุราผ่านราตรีค่อยบ่งบอกเป็นไร ข้าพเจ้าตอนนี้เป็นเฉลยของเสียนจื้อกับมัง ไม่เป็นอาคันตุกะทรงเกียรติเสียนจื้อที่สกัดจุดข้าพเจ้าไว้นับเป็นมารยาทต้อนรับแขกเรือหรือ นี่หากไม่ทำเช่นนั้นย่อมไม่อาจเชื้อเชิญท่านมา ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่นี้แล้วฉะไหนยังสยบจุดข้าพเจ้าไว้อีกสตรีงามชุดดำชะไม้ชายตาเป็นเชิงเย้ายวนกล่าวว่าที่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้วิชาบูพลังฝีมือถูกสยบชั่วคราวย่อมไม่มีอันใดไม่สะดวก จบคำยืดกายขึ้นเอ่ยสืบต่อถ้านั่งรอสักครู่เราขอตัวไปผัดเสื้อผ้ากล่าวจบก้าวชดช้อยจากไปขณะถึงประตูข้างยังเหลียวหน้ามาแย้มยิ้มอย่างหยาดเยิ้มเต็งเฮาพอเห็นเช่นนั้นกับสะอิดสะเอียนแทบอาเจียนสตรีสาวชุดดำสู้หุนเลิกม่านมาใช้สายตาอันพิสดารจับจ้องมองเต็งเฮากล่าวว่า เชิญเสี่ยวเฮียบอาบน้ำชำระกาย เต็งเฮากล่าวเสียงเย็นชากระด้างมิต้องสู้หุนอึ้งไปวูบชี้มือไปยังประตูกล่าวว่า นี่ห้องรับแขกเสี่ยวเฮียบหากคิดพักผ่อนเชิญเข้าไปได้ เสี่ยวเฮียบสามารถได้รับความนิยมชมชอบจากเซียนจื้อนับเป็นวาสนานัก เต็งเฮาแค่นเสียงเย็นชาเม้มปากไม่ตอบคำ สู้หุนหัวเราะเสียงสดใสล่าถอยจากไป เต็งเฮาใจสับสนยุ่งเหยิงหมกมุ่นครุ่นคิดหาวิธีคลายจุดฟื้นฟูพลังฝีมือแต่เนื่องจากกำลังภายในมิสามารถผนึกขึ้นไม่อาจตรวจสอบว่าจุดชีพจรใดถูกจี้สกัดดังนั้นอับจนปัญญา หากเป็นวิชาจี้สกัดจุดธรรมดาย่อมไม่มีทางสยบตนได้เพียงอาศัยลมปราณคุ้มครองกายก็ป้องกันตัวเองได้แม้แต่ฝ่ายตรงข้ามมีฝีมือเข้มแข็ง แต่เวลาพอนานเข้าพื้นฐานพลังภายในอันลึกล้ำของตนย่อมสามารถทะลวงปุโป่งแต่หลักวิชาของฝ่ายตรงข้ามหลุดพ้นจากคันลองทั่วไป ในขั้นแรกกำลังภายในไม่อาจผนึกขึ้น ไหนเลยคลายการสยบได้ หากไม่ใช่ตนชราเลินเล่อไปฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่สามารถประทุษร้าย นี่ต้องตำหนิประสบการณ์ในวงนักเลงของตนไม่เพียงพอ หากแม้นจบสิ้นในเงื้อมือฝ่ายตรงข้ามเช่นนี้นับว่าไม่ยอมพร้อมใจจริงๆ ปัจจุบันนี้เต็งเฮามีศักดิ์ศรีถึงสองชนิด เป็นทั้งนักศึกษาพเนจรและบัณฑิตนิลกาฬหวนนึกถึงบัณฑิตนิลกาฬยิ่งประวันลนลานขึ้นมาป้ายยี่ห้ออมันเจิดเพิดแผวนี้ไม่อาจถูกทำลายเพราะความชะล่าใจชั่ววูบของตน ไม่เช่นนั้นไหนเลยแบกหน้าไปหาซือแป๋ผู้มีพระคุณถ่ายทอดพลังการฝึกปือให้8ส่วน สถานที่ปีศาจนี้ห่างจากเกาะไร้พสมธุลีเพียง10กว่าลี้ สถานที่ซึ่งหลับไหลไม่อนุญาตให้ผู้อื่นส่งเสียงกล ฉะไหนตัวกอคนเงาแดงกลับไม่ได้เอ่ยถึงมาก่อนเมี่ยงตัวเนี้ยเมื่อรุดถึงลานต่อสู้นางสมควรทราบว่านั่นเป็นอาณาบริเวณของบุคคลอื่นฉะไหนไม่ได้สะกิดเตือนแม้สักคำเดียว ยิ่งขบคิดยิ่งรู้สึกคับแค้นข้างใจมีแต่เทพยดาฟ้าดินจึงทราบว่าสตรีงามชุดดำคิดจัดการอย่างไรต่อตน อาฆาตของตระกูลความแค้นของอาจารย์ล้วนเป็นภาระหน้าที่ซึ่งตนแบกไว้มิอาจมีความผิดพลาดใดเด็ดขาดคิดไปคิดมาก็หมกมุ่นนึกถึงปัญหาคลี่คลายการสยบอีกครา มิทราบเวลาผ่านไปนานเท่าใด ยิงรับชัยสู้หุนมาถึงหน้าประตูกล่าวว่า เชิญเสี่ยวเฮียบไปรับประทานอาหาร เต็งเฮายามนี้ รู้สึกท้องรั่นโคกคากหิวโหยสุดทนทานดังนั้นคำหนึ่งยังคงรับประทานให้อิ่มสักมื้อจะอย่างไรร้อนรุ่มไปก็ไร้ประโยชน์พอได้คิดยืดกายขึ้นกล่าวว่าโปรดนำทางตามบ่าวมา พอออกจากห้องโถงผ่านทางเดินปูพรมแดงมาถึงหน้าห้องศิลาที่ปล่อยม่านไหลหลากสีห้อยละลงหลังหนึ่งสู้หุนเบี่ยงกายเลิกม่านขึ้นกล่าวว่า เชิญเข้าเต็งเฮาถึงกับงงงันวูบม่านพอถูกเลิกขึ้นรู้สึกตารายพ่างพายภายในห้องตกแต่งอย่างงดงามและลานตาม่านมุ้งสีทองเตียงลวดลายประกายมุกอัญมณีประชันแสงเครื่องประดับตกแต่งตามสองฝากข้างผนังโต๊ะเครื่องแป้งงดงามบรรเจิดดูท่าเป็นห้องหออิสตี กึ่งกลางห้องจัดตั้งสุราอาหารโต๊ะหนึ่งมีที่นั่งเพียงสองตำแหน่งกลับไม่พบเห็นสตรีงามชุดดำนั้นเต็งเฮาข่มสติแล้วตัดใจสาวเท้าเข้าไป กลิ่นหอมจางๆชนิดหนึ่งโชยกระทบนาสิกบรรยากาศเปี่ยมความเย้ายวนชวนให้บังเกิดจิตฟุ้งซ่าน สู้หุ้นผายมือกล่าวว่า เสี่ยวเฮียบเชิญนั่ง นายเหนือท่านเล่า รอสักครู่จะมาถึงเต็งเฮาสุดกายลงนั่งสู้หุนรินสุราให้แล้วราถอยไป นั่งอยู่ชั่วขณะแลเห็นสตรีงามก้าวผมเป็นมวยสูงเปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดใจนางหนึ่งดาหน้ามา เรือนร่าง คุมแพบางเบาราวปีกจักจั่นเผยเห็นถึงผิวกายอันขาวผุดผาดละลานปานหยกเนื้อดีและตัวเอี้ยมสีแดงฉานอันลัดรูปซึ่งอยู่ชั้นในเต็งเฮาถึงกับตาละลานจิตหวั่นไหวพอเพ่งตาไปจึงพบว่าด้านหน้าเป็นกระจกขอบทองเหลืองบานใหญ่ คนได้หมุนคว้างจากข้างเตียงที่ตั้งอยู่ด้านหลังชั่วพริบตาก็มาถึงเบื้องหน้านางคือสตรีงามชุดดำโคมี่เนียโคมี่เนียแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานสุดนั่งลงบนที่นั่งด้านตรงข้ามกับเต็งเฮา นี่หรือคือนางอสูรที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาโคมี่เนียส่งเสียงเจ้ยแจ้วว่า นี่เพราะจัดเตรียมอย่างฉุกละหุกสุราจืดชืดอาหารไร้รสเชิญรับประทานเถอะเต็งเฮาข่มจิตใจกล่าวว่าเซียนจื้อถ่อมตนไปแล้วข้าพเจ้าเป็นชนชาวบูอันหยาบก้านน้อยครั้งจะมีลาภปากเยี่ยงนี้โคมี่เนีย ยื่นนิ้วมืออันเรียวงามดุจลำเทียนออกหยิบฉวยจอกหยกขาวชูขึ้นกล่าวว่า เชิญเต็งเฮายกจอกขึ้นเห็นสุราเป็นสีเขียวขจี กระจายกลิ่นหอมประหลาดดังนั้นลังเลไปวูบโคมี่เนียกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ในสุรามียาพิษเจือปนสามารถดื่มอย่างว่องไว เต็งเฮาหน้าแดงวูบกล่าวว่าแม้มียาพิษเจือปนข้าพเจ้าเมื่อตกเป็นเฉลยได้แต่ร่ำดื่มแล้ว ยายไม่บอกว่าเป็นอาคารุกะรับเชิญ เนื่องเพราะข้าพเจ้ายังถูกสยบจุดอยู่ คิกคิกคิกคิดคายการสยบง่ายดายยิ่งเพียงแต่เราบอกแล้วว่าที่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้วิชาบูเชิญเถอะจบคำแงหน้าร่ำดื่มรวดเดียวหมดสิ้น เต็งเฮาก็ตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวร่ำดื่มสุราลงไป รสสุราหอมกลมกล่อมยิ่งนักโคมี่เนี้ยม้วนแขนเสื้อขึ้นเผยเห็นข้อมืออันขาวผุดผ่องปานเย้ยหิมะให้ได้อายหยิบฉวยป้านลินสุราให้กับเต็งเฮาจากนั้นเพิ่มเติมให้แก่ตัวเองชูจอกขึ้นเป็นเชิงชักชวนเต็งเฮาก็ดื่มลงไปโดยไม่ลังเล ดื่มกินกันคู่ใหญ่ฤทธิ์สุราเริ่มแผ่ซ่าน แลเห็นโคมี่เนี้ยตาหยาดเยิ้มปานจะหยดสองข้างแก้มแดงระเรื่อคล้ายดอกรักเร่ที่เบ่งบานสะพรั่งเต็งเฮารู้สึกว่าสุราออกฤทธิ์รุนแรงบังเกิดความร้อนระอุแผ่กระจายไปทั่วสัมภางกายโคมี่เนี้ยกล่าวเสียงหยาดเยิ้ม เรายังคงเรียกหาท่านเป็นน้องเราเถอะ ท่านเห็นว่าสถานที่นี้คล้ายขาดแคลนวัตถุหนึ่ง วัตถุใดกันเทียนไขแดงคู่พิศวาสเต็งเฮาใจว่าปิวหวั่นไหว แต่แล้วกล่าวเสียงทุ้มหนักเซียนจื้อรู้จักกล่าวล้อเล่นนัก ภาวะการเยี่ยงนี้นอกจากมนุษย์ต่อไม้ไร้สำนึกจึงปราศจากจิตหวั่นไหวข้าพเจ้าไม่อาจรับสุราสืบไปแล้ว อย่างนั้นดื่มอีก3จอกสุดท้ายเถอะจบคำยืนแขนผุดพองออกรินสุราแก่เต็งเฮาอีกจอกหนึ่งเต็งเฮาเก่งว่าตนหลังดื่มสุราไม่อาจควบคุมตัวเองได้จึงคิดยุติการเลี้ยงโดยเร็วดังนั้นดื่มติดต่อกัน3จอกเต็งเฮาคิดผุดลุกขึ้นออกจากโต๊ะมิทันยืนหยัดมั่นรู้สึกฟ้าหมุนวนดินโคงเคงตลอดทางร่างอ่อนละทวยกระแทกนั่งลงอีกคราในใจร้อนรุ่มยิ่งฉะไหนกลับเมาไม้ขึ้นมาโคมี่เนี้ยหัวเราะเสียงเจ้แจ้วกล่าวว่า น้องเราเมาไม้แล้วเต็งเฮาฝืนยิ้มกล่าวว่ารู้สึกมึนเมาเล็กน้อยถ้อยคารมกับเลอะเลือนไม่ชัดเจนเงาคนเบื้องหน้าแยกเป็นสองสายแต่สติสัมปชัญญะยังแจ่มใส ปราศจากความคิดชั่วร้ายกัดฟันยืดกายขึ้นแต่ยังสายโงนเงนไปมาโคมี่เนี้ยผุดลุกขึ้นกล่าวว่า เราประคองท่านไปพักผ่อนเถอะเต็งเฮากล่าวคำปฏิเสธสองเท้ากับอ่อนละทวยกระแทกนั่งลงอีกขาพิงกับพนักเก้าอี้ไม่อาจนั่งแน่วนิ่งโคมี่เนี้ยหมุนกายมา วางมือบนไหล่เต็งเฮากล่าวเสียงนุ่มนวล น้องเราเมาไม้จริงๆอย่าได้ถือดีเลยให้เจ๊เจ๊ประคองท่านขึ้นเตียงไปพักผ่อนเถอะ ไม่ต้อง ใช่แล้วมีตัวยาส่างเมาสู้หุนหญิงรับใช้สู้หุน คล้ายรอคอยอยู่นอกประตูถลันวูบเข้ามาทันทีโคมี่เนี้ยจึงสั่งไป นำยาน้ำส่างเมามาชามหนึ่งสู้หุนสีหน้าปรากฏแววพิสดารขึ้นวูบรับคำหันกายไปโคมี่เนี้ยยืนแขนออกโอบอุ้มเต็งเฮาขึ้นเต็งเฮาร้อนรุ่มใจยิ่งแต่ปราศจากเรี่ยวแรงดิ้นรนแม้คิดกล่าววาจายังลำบากยากเย็นนักแพรคุมกายโคมี่เนียบางเบาจนนิผิดกับไม่ได้สวมใส่ผิวกายยามเสียดสีกันสามารถสูดกลิ่นกายสาวอย่างเรือนลางส่วนปทุมฐานอันเต่งตึงเบียดเสียดมาเขาเขี่ยกับแผ่นอกอันผายกว้างของเต็งเฮาบังเกิดเป็นความรู้สึกอันพิสดารยากบรรยายเต็งเฮาทั้งร้อนรุ่มทั้งอับอายจากประกายตาของฝ่ายตรงข้ามสามารถคาดคำนวณจิตเจตนาของนางได้แต่ตนก็ไม่มีเรี่ยวแรงต่อต้านขัดขืนโคมี่เนียวางร่างเต็งเฮาลงบนเตียงปลดกระบี่สะพายอยู่และถุงย่ามที่ห้อยเฉียงเฉียงจากนั้นขี้ปกเสื้อถอดรองเท้าให้กับเต็งเฮานางเองกับหน้าแดงสดใสหอบหายใจน้อยๆเนินอกสะท้อนขึ้นลงเต็งเฮารวบรวมกำลังเค้นเสียงว่า ท่าน หมายความว่าอะไรโฮมี่เนี้ยหัวเราะคิกคักกล่าวว่า หรือท่านตอนหลับนอนยังสะพายอาวุธครบครันด้วยข้าวของของท่านรับรองมิขาดหายหรอกเต็งเฮาสมองพองโตแทบระเบิดแต่กลับสูญสิ้นเรี่ยวแรงนอกจากปล่อยให้นางจัดการตามอำเภอใจก็ไม่มีหนทางอื่นอีกเต็งเฮาหาใช่กังวลว่าทองคำอัญมณีในถุงสีทองจะถูกยึดครองหากเกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะจดจำมีดสั้นเทพอัศนีภายในถุงออกภายหน้าไหนเลยแบกหน้าไปพบอิสตีในเขาหินดำแถบเก่งสัวได้ ยังมีกระบี่เล่มนั้นเป็นอาวุธที่เสริมสร้างชื่อเสียงให้กับซือแป ภายในถุงยังมีหน้ากากของบัณฑิตนิลกาฬและม้วนกระดาษชี้บ่งที่ซ่อนถุงย่ามซึ่งไล่ลมคว้าเงาจัดทำขึ้นของเหล่านี้ล้วนไม่อาจสาบสูญเป็นเด็ดขาด หวนนึกถึงถุงย่ามพลอยประวัตินึกถึงดาวนีอาภรณ์ขาวฉายาเหมยสะท้อนหิมะขึ้นมา ยามนั้นยิงรับชัยสู้หุนประคองน้ำยาชามหนึ่งเข้ามาโคมี่เนียยื่นมือรับไว้กล่าวว่า เจ้าออกไป เต็งเฮารู้สึกว่า ยาน้ำชามนี้หาใช่สิ่งของอันประเสริฐดังนั้นรวบรวมเรี่ยวแรงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ดื่มโคมี่เนียหัวเราะคิกกล่าวว่า คนโง่เขลานี่เป็นยาส่างเมาจริงๆหากเมามาเยี่ยงนี้ไหนเลย ก้าวพางสุดกายลงที่ขอบเตียงประคองเต็งเฮาลุกขึ้นพาดศีรษะเต็งเฮากับข้อพับกรอกน้ำยาเข้าปากเต็งเฮาจากนั้นปล่อยให้นอนราบลงดังเดิมเต็งเฮารู้สึกยาน้ำนั้นหอมชุ่มฉ่ำ ดื่มลงไปไม่นานนักสติสมาธิก็คึกคักขึ้นอาการศีรษะมึนงงค่อยๆทุเลาลงต้องคำนึงกลับเป็นยาน้ำส่างเมาจริงๆพลังร้อนระอุแผ่ซ่านขึ้นจากจุดตังชังลุกลามไปทั่วสัมพังกายยิ่งมายิ่งร้อนแรงจนตลอดทางร่างร้อนผะเผาจิตสำนึกเริ่มเคิบเคิมเลอะเลือน